ใช่ล่ะ นำมาลูกเพิ่น เอามาเบิ่งชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่แม่นี่ใหญ่แห้งสูง145แม่หัวหลุนเป็นเขาแตงครับลูกนี่ลูกช็อกโกแลตบ่พ่อว่าน ใหญ่ๆครับใหญ่ๆ KF68 บ่พ่อว่าน KF68 เด้อพี่น้องครับใหญ่ๆเลยครับนี่ครับแม่สมแล้วบ่นี่
แม่สม2 เดือน
แม่สม2 เดือนแล้วครับพี่น้องครับลูกถ่ายต้นๆเลย ชุดนี้โคมนี้พ่อว่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ 29,500โอ้ยพอซื้อ2รุ่น3ครับ ซื้อ2รุ่น3ก็ว่าได้ครับแม่เบิ่งเนี่ยหัวหลุนครับ เขาแต่งให้อย่างดีหูหูเลยครับหูหูเลย ลำตัวยาวเหยียด
เบิ่งแต่ผูกเสียบเนี้ย
เบิ่งครับเบิ่งครับลำตัวยาวเหยียด เล็บดีครับเล็บดีแข้งขาดีเบิดนี่หัวลุนๆไผมักง่วงหัวลุน ใจลูกดีนะครับแม่นี่ใจลูกดีว่าเพิ่งได้ลูกตัวเดียว ตัวที่สองเนี่ย ในท้องเนี่ยเป็นรุ่นเอาครับสมได้2 เดือนแล้วนี่ ยืนเฮี้ยงแม่จอดจอดจอดนี่ 29,500ที่เด็ดเลยครับโคมนี่ที่เด็ด 29,500อ้าวซื้อ2รุ่น3ครับโอ้น่าเลี้ยงแห้งครับชุดนี้ครับ ใจลูกคันเทพเลยนี่เบิ้งครับ ลูกสีแดงแปด เล็บงามครับเล็บงามแข้งขาดีแข้งขาดี ลำตัวยาวดี จมูกสีดำครับบ่สีบ่แวงดอก โอ้มักให้ลูกให้เก่าผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้เด้อชุดนี้ครับนี่ 29,500เพศดำดีครับทั้งแม่ทั้งลูกครับเพศดำดีทั้งแม่ทั้งลูก นี่แม่สมได้2 เดือนแล้วครับเอาไปรุ่นท้องเอาครับ ขายในราคาแม่ลูก แต่ว่าถ้าท้องมากอะพี่น้องได้แจ็คพอตไปครับ นี่ซื้อ2รุ่น3 29,500ใส่ใหญ่ๆลำยาวๆครับใส่ใหญ่ๆลำยาวๆนี่ สนใจโทรหาพ่อว่านในเด้อพี่น้อง พ่อว่านรอรับโทรศัพท์อยู่ปุ่นแดดออกแห้งโอ้ยแดงแห้งครับวันนี้ครับ แดดออกแห้งแดงแห้ง งัวแดงอยู่แล้วถึกแดดก็แห้งคักครับ 29,500แข้งขาเฮาประกันให้อยู่แล้ว15 มือ ส่งฟรีอีก200 โลไปเลยนี่ว่าแต่พี่น้องโทรมาครับ ไกลๆพูดคุยกันได้ แต่ว่าส่งได้ขอใกล้ๆครับ อยากใกล้ๆนี่ละไกลก็ไปคือเก่าครับ 29,500ราคานี่ถือว่าพอฟังอยู่ครับนี่พอฟังอยู่ นี่ อ้าว ชุดนี้ผ่านไปครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนแรงครับแรงนี้ครับบ่าวตึงมีของใหม่ครับเป็นงัวแม่ลูกเด้อเพิ่งลงเครื่องมาใหม่ๆครับ ออกจากป่ายางมามังหันครับ ป่ายางป่าปามครับงัวโคมนี่ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกสดๆเลยครับลูกเพศเมียครับ3 เดือนแล้วครับนี่ไว้3 เดือนครับแม่อีกบ่โดนคงสิได้ผสมครับ ลูกแข้งขาใหญ่หน่วยก้านดีนี่เบิ้งครับหน่วยก้านดีเด้อ แม่สูง130ครับโคมนี่เปิดไว้ถึกๆครับ 26,000 ครับ 26,000 กินนมโซ่ให้เบิ้งเลยพี่น้อง 26,000 เท่านั้นแม่งัวลูกแรก เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่งได้ลูกตัวเดียวคอรอเป็นลูกเพศเมียอย่างดี 26,000 แม่สูง130หนาเด้อครับเด้อหนา ได้ความหนาได้ความสด นี่ เชื่องน้ำครับเชื่องน้ำ ลูกไว้3 เดือนได้ครับนี่แม่อีกบ่โดน คงสิได้ผสมแน่นอน เล็บงามทั้งแม่ทั้งลูก ข่วงหางบุ้ย หางแม่ครับ จุผืนเลย หางยาวลากดิน ฉายาแม่หางยาวลากดิน 26,000 เท่านั้น แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่ลูกลูกเพศเมีย 26,000 เท่านั้น อ้าว หนาดีเด้อครับคุณแม่ครับ หนาดีเด้อครับคุณพ่อครับเบิงครับ โอ้ยกกหางลูก กกหางลูก ใหญ่แห้งครับ เพศดำแห้งโอ้ยกกหาง เป็นคอเป็นคอเลยกกหาง จะมาเป็นตะเลี่ยงแทนละครับเบิ่งนะครับ 26,000 เท่านั้นครับ 26,000 เท่านั้นครับสนใจฝ่าวโทรครับ ฝ่าวโทรเด้อหาบ่าวตึงได้ครับ พิกัดบ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โคมนี่หนาอีหลีครับเด็ดอีหลีถือพร้อม 26,000 เท่านั้น นี่สนใจโทรมาครับสนใจโทรมา บรรยากาศช่วงแรงครับ ใกล้สิค่ำแล้วครับเพิ่งได้มาครับเพิ่งได้มา ใหม่ๆสดๆนี่หน้าตาแม่ หน้าตาแม่ งัวลูกแรก เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับนี่ ใครอยากได้งัว ออกลูกมาให้เห็นแล้วเป็นตัวเมียอย่างดี แม่กระสดเพิ่งได้ลูกตัวเดียว หนังกระหนาเล็บก็งาม เล็บงามทั้งแม่ทั้งลูก ให้ลูกหนาดีครับงัวแม่นี่ นี่ให้ลูกหนาดีแห้ง ลูกนั่นหนาเด้อครับลูกนั่นหนา 26,000 สุดยอดอีกแล้วครับแม่สูง130เกือบ135จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ หูดีครับเชื่องดี ตากฝนมามังหันครับพึ่งแห้งครับ เพราะว่าเดินทาง เตือสิออกจากป่าปามได้ครับ รถเกือบติดครับพี่น้องครับ 26,000 เท่านั้นสนใจโทรมา ล่ำโตลูกยาวยาวแม่ก็หนาหนาครับอ่างก็ลึกน้ำ อ่างลึกเล็บงามครับเล็บงามคอขาดีเบิด คอขาดีพุ่นนะ เบิ่งแม่ครับ หนังหนา หนังหนาเงาอัลลาดแม่นมซีเต่าน้ำนมแม่ดีแห้ง ใจลูกขันเทพ ลูกกินกระอ้วนกระนาไว้เข้ากับเปลี่ยนให้ไม่เลี้ยว นี่เข้าเปลี่ยนให้ไม่เลี้ยวหน้าตาแม่งามๆเลยครับ งามๆเลย นี่ เจ้าของเพิ่นว่างัวลูกแรกครับ แต่บ่าวตึงเบิงคือจังลูกสองนี่แหละ <laughs> ก็ตามเพิ่นว่าลูกแรกก็ลูกแรกเท่าตัวบ่าวตึงว่า นี่ครับ สดดีครับ นี่ 26,000 น่าเลี้ยงสุดๆเลย หาแนวนี้ครับไปเลี้ยงไปใส่หญ้าครับ หาหนังหนาๆแนวนี้ครับหางัวเป็นตะเลี้ยงแนวนี้ครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูก ลูกก็แข้งขาใหญ่ โอ้ยแข้งขาใหญ่แห้งลูก ปูน เบิ่งครับ บรรยากาศช่วงแรงครับจังน้อยสิไปตัดหญ้าไม้เพิ่นครับ บ่าวตึงพึ่งได้มามังหันครับนี่ สดๆครับสดๆโคมนี่ 26,000 ครับอ้าวสนใจโทรด่วนสนใจโทรด่วน สนใจโทรหาบ่าวตึงด่วนครับพูน ย่างกะงามล่ำกะยาว บ่ผิดหวังครับ คุณพ่อคุณแม่ครับหนาแห้งครับ ง่วเป็นตะเลี่ยงหางถึงพื้นเลย หางยาวถึงพื้นครับลูกแข้งขาดี หน่วยการดีพูน ว่ามันลูก KF กะโลด ว่ามันลูก KF อโลด แต่ว่าบ่แม่นลูก KF เด้อครับเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับ หนาบ่แพ้ผสมหลอดเด้อครับ หนาดูกใหญ่ครับดูกใหญ่สะโพกใหญ่ๆเลย เกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับสมโตทับโตมา แต่ว่าลูกว่ามันลูกสมเทียมเอาโลดใหญ่แห้ง ว่าเป็นพ่อใหญ่หลงบ่คิดว่า ลูกเด็ดแห้งครับลูกเด็ดแห้ง แม่สูง130ลำโตยาวหนังหนาดีบือลึงย่านโค้งสร้างดี โค้งสร้างดี 26,000 เท่านั้น เห็นคลิปนี้ฝ้าวโทรหาบ่าวตึงเด้อพิกัดบ้านนาวาอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ แรงนี้มีมาฝากหนึ่งโตหนึ่งโคม หนึ่งโคมสองโตครับนี่เป็นงัวแม่ลูก สดๆครับสดๆ สดๆนะครับเด้อ น่าเลี้ยง ราคาแสนถูก 26,000 เท่านั้น 26,000 เท่านั้น ฟ้าวจับจองเป็นเจ้าของได้ เห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งด่วนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สิ้นเดือนแล้วก็ขอให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ เด้อ มื้ออื่นครับ ร่ำรวยร่ำรวย ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 พู้นนะ สวัสดีครับผม